สำหรับใครที่กำลังเริ่มคิดที่จะลดน้ำหนักนะคะ มันไม่ใช่แค่การออกกำลังกายนะ ถ้าอยากจะลดน้ำหนักให้มันมีประสิทธิภาพ ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของสารอาหารนะคะ เป็นหลักเลยแหละ 80% เลยนะคะ เรื่องของโภชนาการนะคะ อย่างเก๋เองเนี่ยออกกำลังกายเสร็จเดี๋ยวเก๋ก็จะไปเติมสารอาหารที่ดีเข้าร่างกายแล้วนะคะ เน้นตัวสารอาหารให้ครบแล้วก็โปรตีนสูงนะคะ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยจะไปช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อเรานะคะ เวลาเราออกกำลังกายกล้ามเนื้อเราสึกหรอไป เราใช้โปรตีนเข้ามาช่วยนะคะ กล้ามเนื้อเราจะได้ไม่หายนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีหุ่นที่ fit firm ไวด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เราทานโปรตีนถึงเนี่ยไขมันเราก็จะลดไวนะคะ แล้วก็ร่างกายก็จะ firm ไวด้วยนะคะ ยังไงนะถ้าใครนะคะสนใจอยากจะทานสารอาหารที่ดีแบบที่เก๋ทานนะคะ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้นะคะ ว่าสนใจฟิตหุ่นนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเก๋ทักกลับไปนะคะ ช่วงนี้มีโปรด้วยทุกคนแถมกระบอกปั่นน่ารักมากนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ แล้วเดี๋ยวยังไงนะคะ เก๋ก็จะมาเจอกับทุกคนใหม่นะคะไลฟ์หน้านะ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย